การบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์นะจะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกเขาเรียกว่า preventive maintenance อันที่ สอง ก็คือเป็น corrective maintenance ก็คือเจอว่าเสียก็ซ่อมเลย มุมที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดีที่สุดได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดก็คือกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแสงแดดเนี่ยจากระบบโซลาร์เซลล์เราเนี่ยเราก็สามารถขายได้เต็มๆเลยหน่วยละ สองจุดสอง บาทนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับสถานีพลังงาน The Energy Station กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ มีแฟนเพจหลายๆท่าน ส่งคำถามเข้ามาในแฟนเพจ Facebook สถานีพลังงานว่าเฮ้ยเขามีคำถามเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมก็เลยจะขอเอ่อใช้เวลาตรงนี้ตอบคำถามให้แฟนเพจของเรานะครับ สัก สองถึงสาม คำถามสำหรับวันนี้ครับ ครับผมมาเจอคำถามแรกกันเลยนะครับ มีแฟนเพจถามมาว่าการบำรุงรักษาหลังการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ควรทำยังไงนะครับ ก็ขอตอบง่ายๆ การบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์นะจะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกเขาเรียกว่า preventive maintenance หรือเอ่อเราอาจจะรู้จักกันก็คือเป็นการป้องกันอุบัติเหตุหรืออันตรายที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน หนึ่ง ปีนะระบบใหญ่ๆ อย่างระบบ solar rooftop หรือระบบโซลาร์ฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีการทำ preventive maintenance การปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการดูแลรักษาระบบให้ระบบมันดำเนินเครื่องหรือเดินเครื่องอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับอันที่สองก็คือ corrective maintenance เอาง่ายๆคือเจอว่ามันเสียก็คือซ่อม อันนี้ก็คือ corrective maintenance เวลาเรามีวิศวกรเข้าไปตรวจสอบระบบนะครับ และเห็นว่าจุดไหนที่มันเกิดข้อผิดพลาดหรือเสียหายเนี่ยเราก็จะให้วิศวกรหรือช่างผู้ชำนาญการนะ ขอเน้นย้ำก็คือไม่ว่าจะเป็น preventive maintenance หรือ corrective maintenance เนี่ยจะต้องมีช่างผู้ชำนาญการในการเข้าไปบำรุงรักษาระบบนะครับ ถ้าจะให้ตาสีตาสาใครชาวทำสวนเนี่ยไปแก้เนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเป็นระบบที่ไปยุ่งกับกระแสไฟฟ้าซึ่งค่อนข้างเสี่ยงและก็อันตรายนะครับ ฉะนั้นการที่จะเข้าไปบำรุงรักษาเนี่ยจะต้องเป็นช่างที่เขา ฝึกมาเป็นผู้ชำนาญการนะครับสรุปของคำถามนี้ก็คือ การบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์นะจะมีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือ preventive maintenance หนึ่งปีควรจะมีหนึ่งครั้งนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้ระบบเกิดข้อผิดพลาดเวลาเดินเครื่องอันที่สองก็คือเป็น corrective maintenance ก็คือเจอว่าเสียก็ซ่อมเลย ครับผม กลับมาพบกับคำถามที่สองกันนะครับเป็น คุณพี่สุภาพสตรีนะครับบอกสวัสดีค่ะคุณออฟสวัสดีครับผมเขาถามว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถติดตั้งแล้วขายไฟให้กับรัฐบาลได้หรือไม่คะคำถามนี้บอกเลยครับเป็นคำถามยอดฮิตมากครับณตอนนี้นะปัจจุบันเนี้ย ทางการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับเปิดรับซื้อไฟสำหรับผู้ที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สำหรับบ้านพักอาศัยนะบ้านพักอาศัยเนี่ยปกติแล้วก็จะติดตั้งตามข้อกำหนดเนี่ยไม่เกินสิบกิโลวัตต์นะครับสามารถที่จะขายไฟส่วนเกินเอ่อหมายถึงว่าเราผลิตโซลาร์เซลล์มาแล้วเราใช้แล้วมันเหลือเนี่ยเราก็สามารถนำส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ขายไฟให้กับทางการไฟฟ้าได้หน่วยละ สองจุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับหรือแม้กระทั่งวันไหนที่เราออกไปข้างนอกเอ่อแล้วเราไม่มีการใช้ไฟในบ้านเราอะนะแล้วมันมีแสงแดดกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแสงแดดเนี่ยจากระบบโซลาร์เซลล์เราเนี่ยเราก็สามารถขายได้เต็มๆเลยหน่วยละ สองจุดสอง บาทนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่สามนะครับจากคุณพี่อำนาจนะครับคุณพี่อำนาจถามเรามาว่าตำแหน่งใดเหมาะสมที่สุดครับสำหรับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็จะขอบอกตรงนี้เพื่อประสิทธิภาพที่สูงที่สุดของระบบโซลาร์เซลล์เรานะครับการติดตั้งที่ประเทศไทยนะครับควรที่จะหันแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปทางทิศใต้นะครับแล้วก็ให้มันมีมุมนิดนึงมุมที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่จะ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดีที่สุดได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดก็คือประมาณ สิบสาม องศานะครับเนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยจะอยู่ละติจูดที่เหมาะที่สุดก็คือประมาณ สิบสาม องศาทำไมต้อง สิบสาม องศา เนื่องจากว่าพระอาทิตย์เนี่ยครับเขาจะโคจรรอบโลกแล้วก็มาตรงตำแหน่งของประเทศไทยเรานะครับที่องศาประมาณ สิบสาม องศาแสงที่ส่องผ่านมาจากพระอาทิตย์นะครับก็จะเป็นเส้นตรงมายังแผงโซลาร์เซลล์ของเราเลยก็สามารถที่จะทำให้ระบบโซลาร์เซลล์หรือแผงโซลาร์เซลล์เราเนี่ยสามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่แล้วเต็มประสิทธิภาพนะครับฉะนั้นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ดีที่สุดต้องหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็องศาที่เหมาะที่สุดเหมาะสมที่สุดนะครับก็จะประมาณ สิบสาม องศาแต่แบบเฮ้ยบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยหลังคาบ้านเขาอาจจะแบบไม่ใช่ สิบสาม องศาเป๊ะๆเออมันจะมีปัญหาไหมก็ต้องบอกว่าเออมันมันก็แล้วแต่หลังคาบ้านของแต่ละท่านนะครับแต่เหมาะที่สุดก็ ผมด้วยด้วยตัวผมเองนะครับก็แนะนำว่าน่าจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับจบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าแฟนเพจท่านใดนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องระบบโซลาร์เซลล์นะสามารถ inbox สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจสถานีพลังงาน The Energy Station ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจความรู้เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์สนใจความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานและก็ธุรกิจต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานนะครับแนะนำว่าเหมาะแล้วครับที่จะดูสถานีพลังงานดูช่องช่องนี้ก็ขอให้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งแล้วก็ให้กำลังใจกันได้ในแฟนเพจและก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ